เพิ่มความนัวด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับผม โอ้ เปลี่ยนสีเลยครับ พอใส่น้ำปูร้าเปลี่ยนสีเลยพี่น้อง พริกผมอยู่ไหน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆคือเก่า มื้อนี้ได้ขนมจีนนะครับผม ข้าวปุ้นบุญฑริกนะครับผม พี่ชายเพิ่นเอามาฝาก พี่แต้มนะครับผม เพิ่นเอามาฝาก เอาน้องเพิ่นว่า ข้าวปุ้นบุญฑริก เพิ่นว่าแซ่บได้ เพิ่นว่าครับ พุ้นนะ ขนมจีนห่อบักใหญ่เลยครับ ป๊าดโถ <laughs> กินเบิดนี่จะแม่นคนอยู่บ่พี่น้อง ป๊าดโถ พุ้นนะ ป๊าด โอ้ เอา เบิดบ่เบิดบ่รู้ครับ อ้ายชายเพิ่นเอามาฝากแล้ว เฮาต้องจัดให้เต็มระบบ <laughs> เพิ่นมีหมากพริกนะครับผม เครื่องปรุงมาให้พร้อม หมากพริก น้ำตาล อีหยังพวกนี้ อันนี้เป็นน้ำของเพิ่นนะครับผม นี่เทราด โอ้โห หลายเลยนี่ครับ นี่ อันนี้จะเป็นพริกนะครับผม นี่ จวดจ้าดเลยครับ เอา ใส่บนนี้เลยนี่ เอา เพิ่นให้มาก็ใส่ผงนัว น้ำตาลผมจะบ่ใส่นะครับผม ผมขอซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเพิ่นเป็นแนวใด เค็ม น้ำจะออกแบบเค็มนำนะครับผม โอ้ ปาดโถ มันหลายแฮงครับ พุ้นนะ บ่นัวครับ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับผม ขวดละ 65 บาทพี่น้อง ใผสนใจก็ตืดๆมาได้นะครับผม ทักมาได้นะครับผม นี่ 400 ml นะครับผม น้ำปูร้าพาแซ่บนะครับผม บ่าวแดงน้องหมวยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สินค้าออกมาใหม่ พี่น้องให้การต้อนรับดีดี ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับผม โอ้ เปลี่ยนสีเลยครับ พอใส่น้ำปูร้าเปลี่ยนสีเลยพี่น้อง พี่น้อง <laughs> แซ่บๆนำกันครับ แซ่บ มือสั่นครับ <laughs> กินกาแฟหลาย มา ใส่น้ำปูร้าแล้วนะ แต่กะแซ่บบัดนี้ ฮ้อนครับ ฮ้อนแน่พี่น้อง มา แซ่บๆนำกันครับ บ่าวแดงครับ สุดยอด นัว คักครับ ของเพิ่นน่ะจะใส่น้ำปลาร้ามา เป็นน้ำต้มปลาร้านะครับผม แต่บ่าวแดงเอาน้ำปูบ่าวแดงเนี่ย น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยเนี่ย ใส่ทับเข้าไป เข้ากันเลยบัดนี้ครับ มันจะมีความหอม ร้านนี้มันแซ่บเพิ่นว่า อ้ายเพิ่นเลยซื้อมาฝากครับ ข้างล่างจะเป็นน้ำปูร้านะครับพี่น้อง มือเซ็น <laughs> ผักกระจองอ่อนๆ ครับ โอ้ พริกผมอยู่ไหน <laughs> อื้อหือ ติดตอนมาพริก แต่กินเบิดนี่พี่ลึกอยู่พี่น้อง <laughs> มันหลายแฮง แฮงกินแฮงแซ่บนะพี่น้องผมบอกเลยครับ สุดยอด อ๋อเส้นอยู่พี่ครับ พี่ เส้นของเขานี่จะน้อยพอดีแล้วครับ เป็นใน ขนมจีนไอ้ขนมจีนเส้นเล็ก ใส่น้ำปูร้าหอมมันดีพี่น้อง หอมแซ่บ 5 บาท ได้หลายอยู่ด้วยครับ ไว้นี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งซอยกันว่าสิเบิดบ่พี่น้องมันใหญ่ <laughs> หลาย บ่าวแดงก็บ่อยากไหวปานใดเด้นี่เดี๋ยวมาลุ้นว่าสิเบิดหรือบ่เบิดครับ เข้ากันเข้ากัน ขนมจีนกับไอ้ ผักกระจองน้อยผักพายนะครับ เข้าท่า หอม หอมน้ำปูร้าครับ สุดยอด แต่น้ำนัวอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเส้นมันหลาย ผมเลยบ่ค่อยได้ซด <laughs> คันซดแต่น้ำตอนแรกๆ ผมก็ย้านอิ่มก่อน เพราะว่าเส้นมันหลายแฮงครับ กินมื้อนี้อิ่มฮอดมื้ออื่น <laughs> จานนี้ เป็นดอก กำลังจะเป็นดอกครับ สุดยอด อันที่หัวนี่เป็นคนมักกินขนมจีนนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นอาหารนี่ เป็นแบบนี้นี่ขนมจีนจะกินได้หลายครับ ผักสองกำก็สิเบิดครับ เรียบร้อย โอ้ย สุดยอดนะครับผม แห่งความแซ่บ เอ้า มื้อนี้ขนมจีนนะครับผม บุญฑริกนะครับผม นี่ ใส่กันกับน้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวยนะครับผม ขวดละ 65 บาท 400 ml นะครับพี่น้อง ออกดีดีนะครับผม มื้อละ 100 200 นะครับผม บ้านที่พี่น้องเพิ่นซัพพอร์ตให้กำลังใจนะครับผม มา ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับผมที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิดได้นี่เหลือแต่น้ำ คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับผม แบมือได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่าได้มาพานนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ